เออ ลูกอีกคนผู้น้อยล่ะ
เอาพรไปอีก มันก็จะเขียนกันกับไพ่
เอาไป เอาบุญ เอาบุญก็ต้องเอาไพ่ เอาไพ่
เอาน้ำมาให้เด้อ แต่เราบอกมันดี เอาน้ำมาให้เด้อ
แจ้งบ่
เป็นไหม
การให้ทาน
ไม่อยู่ ทานแน่ ทานแน่
เสียงดียามใด
ใส่ไม้
เอาคืน
ทานัง การให้ทานย่อมสมานมิตรไมตรี ผู้ให้และผู้รับย่อมชนะเพื่อคุณท่าน สวรรค์พระนิพพาน การให้ทานเป็นบันได ยากไร้อนาถาในชาติหน้าหาไม่มี ศีลไมรักษาศีล สำรวมศีลในอินทรีย์ รักษาดีในสิกขากายวาจาไม่เบียดเบียน ภาวนาควรเล่าเรียน อุตส่าห์เพียรกรรมฐาน เจริญกรรมฐาน บำเพ็ญญาณสำรอกตน ให้พ้นจากกิเลสสมุจเฉทประหาร ทานังเป็นสะพาน ศีลไมเป็นรั้วล้อม ภาวนาเจริญพร้อม ย่อมอุ้มชูผู้กระทำ ให้ถึงเมืองสวรรค์ พระนิพพานฐานนี้เอ่ย
วันนี้มาอีก
โอ้ อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผู้อยู่ไกลได้ ผู้ไปไกลโคกเด้อ
ซึ่งแม่รักมื้อนั้นล่ะ เออ แต่พอเรียนออก แม่รักคือกัน
เออ พอเรียนเพิ่นเอาน้ำมาบริจาค